monzyshop.com นะฮะมันจะมารีวิวตัวเป็น Vstarcam นะฮะรุ่นเป็นอันนี้เป็น 7833 นะฮะ outdoor แบบหมุนได้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ คุณภาพเยี่ยมแน่นอนนะฮะของแท้แน่นอนจาก Monzy Shop นะฮะก็ข้างหน้าก็จะมีส่วนของเป็น LED ด้วยนะครับ ก็คือสามารถถ่ายกลางคืนได้นะครับ ว่าหน้าเลนส์หมุนได้ เป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ส่วนตอนแรกการติดตั้งนะฮะเราต้องเอาเสามาก่อนนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปที่ตัวฐานเขาอย่างนี้ครับ อันนี้รองรับ Wi-Fi นะครับ เป็นเสาขยายสัญญาณ Wi-Fi นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ เสียบปลั๊กนะครับ เราต้องลากสายปลั๊กเข้ามานะฮะ แล้วก็ ทิ่มไปที่หัวตรงนี้ฮะ จะมีส่วนของปลั๊ก จ่ายไฟเข้าไปนะฮะ ก็ดีแล้วก็ใช้สายแลนด้วยฮะ จิ้มแลนเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะมีหัวแลนอยู่ตรงนี้ นะครับจ่ายแลนเข้าไป นะครับ แล้วก็เสียบสัญญาณ ไฟเข้าไปนะฮะ DC นะครับจิ้มเข้าไป คราวนี้เดี๋ยวจะมีสัญญาณไฟแลนออกมาอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ แลนจะเริ่มกระพริบแล้ว โอเค หลังจากเริ่มกระพริบแล้วตัวกล้องจะเริ่มหมุนนะฮะ สังเกตนี่ฮะ เห็นมันหมุนไหมครับ โอเค พอกล้องเริ่มหมุนแล้วนะฮะ ให้เราเริ่มทำการ โหลดแอปนะครับ แอปที่ใช้นะครับ จะชื่อว่า ตัวนี้นะครับ VS Cam นะฮะ เดี๋ยวให้กล้องซูมมานะครับ นี่ครับเขียนว่า VS Cam นะครับ มือถือเราต้องเกาะกับส่วนของ เราเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ หลังจากเกาะเสร็จเข้าแอปชื่อว่า VS Cam นะครับ กดเพิ่มกล้องอันนี้มันมีกล้องเก่าอยู่นะครับ กดเพิ่มกล้องเลยกันกด please tap here to add the camera นะครับกดไป คราวนี้ให้ search หากล้องนะครับ อยู่ในวงแหวนเดียวกันมันจะ search เจอนะครับ กด search เจอแล้วครับ มันจะบอกชื่อกล้องมานะครับ VST เนี่ยฮะ ให้เราคลิกเข้าไป แล้วใส่ password เป็น 86 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 โอเค 7 เสร็จแล้วกด done นะฮะ done เสร็จกดโอเค นะครับ กล้องขึ้นว่าออนไลน์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่กล้องกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายไปให้ดู นะฮะ ก็ หลังจากนั้นให้ทำการคลิกเข้าไปนะฮะ นี่ฮะ ดูในนี้ฮะ นี่คือภาพจากกล้อง นะครับความคมชัดสูงแน่นอนนะฮะซูม นี่ครับผมให้ถ่ายให้ดู นะครับ นะครับ เป็นความคมชัดระดับ HD เลยนะครับผม ความชัดสูงมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ ถ้าเกิดเราจะตั้งความคมชัดนะครับ เราสามารถกดที่ตรงรูปภาพนี้นะฮะ เราสามารถความคมชัดได้สูงกว่านี้ฮะ จนถึงคำว่า max ครับคือความชัดแบบสูงสุดจริงๆฮะ แต่อินเทอร์เน็ตเราต้องเร็วเร็วนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดจะใช้ความคมชัดระดับนี้นะครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะฮะเราจะสามารถ record ภาพลงในมือถือได้ครับโดยกดวิดีโอนะครับอันนี้คือเริ่ม start record แล้วนะครับเป็นไฟล์วิดีโอลงในมือถือเราเลย นะจะหยุดอัดก็กดทีนึง แต่เกิดเราจะ snapshot นะฮะก็คือ snap เป็นภาพ JPEG เราสามารถกดตรงนี้ได้ฮะ นี่คือเซฟภาพหนึ่งภาพ นะครับ ถ้าเราจะดูรูปย้อนหลังนะฮะให้เราเข้ามาที่ตัวรูปกล้องนะครับ view video image นี่ครับ เห็นไหมฮะนี่คือภาพวิดีโอย้อนหลังเมื่อกี้เราสามารถ play ได้เลย เห็นไหมครับนี่คือภาพย้อนหลังไม่ใช่กล้องนะฮะ หลังจากนั้นผมจะทำการตั้งส่วนของ Wi-Fi ให้กับตัวกล้องนะฮะโดยเข้าไปที่กดลงนี้นะครับแล้วกด setting Wi-Fi setting นะครับแล้วก็ search นะฮะหาส่วนของเราเตอร์ที่บ้านเรา นะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นชื่อตัวนี้นะครับ แล้วใส่ password เข้าไปนะครับก็ของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันผมใส่ของผมไป นะครับ เสร็จแล้วก็กด done นะฮะ คราวนี้ตัวกล้องจะ restart นะครับ ตัวกล้องเขาจะ restart แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเขา restart แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูกันว่า จะเป็นยังไง นะครับ หลังจากนั้นนะครับรอสักพักหนึ่งครับเราให้ทำการถอดสายแลนออกได้เลยนะครับ เราผมถอดสายแลนออกแล้วนะครับแล้วมาเดี๋ยวมาดูที่แอปเหมือนเดิมครับ ตัวกล้องต้องทำงานได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะถอดสายแลนออกไปแล้วเข้าที่ VSCam นะฮะ นี่ครับตัวกล้องขึ้นออนไลน์นะครับอันนี้ผมได้ทำการถอดสายแลนออกแล้วนะฮะสังเกตได้นะครับคือไม่มีสายแลนแล้วคือเสียบไฟอย่างเดียว ครับนี่กล้องจะปล่อยสัญญาณไฟจากเสามานะครับ ผมทำการกดดูออนไลน์ได้เลยนี่ครับเข้าชัดสูงจริง ผมสามารถหมุนกล้องได้นะฮะแต่มันจะค่อยๆหมุนช้าๆนะครับเพราะว่ามันเป็นฟันเฟืองอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยมันหมุนได้นะครับหมุนได้จริง นะครับเป็น outdoor ข้างนอกที่ถ่ายข้างนอกแล้วหมุนได้จริงนะครับตัวนี้ ความชัดสูงมากครับเป็นของแท้จาก Monzy Shop นะฮะ เนี่ยผมหมุนให้ดู นะครับเห็นไหมฮะมาดูหน้าเลนส์กันบ้างครับผมจะดูถ่ายดูตอนให้มันหมุนนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับมันค่อยๆหมุนช้าๆ แต่มันหมุนได้จริงนะครับ เห็นไหมฮะ ในส่วนสุดท้ายที่ผมต้องการสอนลูกค้านะครับคือถ้าเราตั้งค่า Wi-Fi แล้วนะฮะเราต้องการรีเซ็ตค่ากล้องนะครับให้มันจะที่ตัวส่วนของที่เสียบไฟจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่นะครับให้กดค้างนะครับ กดค้างไปประมาณ10วินาทีนะฮะผมจะกดให้ดู พอกดค้างคือเป็นการรีเซ็ตกล้องนะครับเดี๋ยวกล้องมันจะ รีเซ็ตส่วนของค่า Wi-Fi ใหม่ฮะทำให้เราจะไม่จำเป็นต้องเนี่ยฮะกล้องพอกล้องเริ่มหมุนแปลว่ากล้องได้ทำการรีเซ็ตค่า Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือกลับสู่ค่าเริ่มต้นทำให้เราสามารถตั้งค่า Wi-Fi ได้ใหม่เลยนะครับโอเคถ้าเกิดใครสนใจตัวกล้อง Vstar รุ่น 7833 นะครับสามารถสั่งซื้อที่ monzyshop.com ครับผมขอบคุณมากครับ